เจริญสุขเจริญธรรมบรรดาญาติโยมทุกคนทุกท่านวันนี้นะวัดแรกคุณโยมนะที่จะ ถวายผ้าไตรจีวรนะแก่พระภิกษุสงฆ์นะจำนวนสี่รูปด้วยกันนะเป็นผ้าไตรมัชลินนะคุณโยมนะเพราะฉะนั้นแล้วญาติโยมทุกคนทุกท่านอนุโมทนาบุญที่ได้มีส่วนร่วมในการถวายผ้าไตรพร้อมทั้งอังสะแล้วก็สบงนะร่วมกันตั้งจิตตั้งใจในการกล่าวคำถวายพร้อมๆกันนะคุณโยมนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมานิมะยังพันเต ติจีวรานิ สะปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ติจีวรานิ สะปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลายพระครูปลัดศิรพงศ์ปรกโม พร้อมทั้งญาติธรรมเพจธรรมะสุขใจให้ปัญญา ขอน้อมถวายผ้าไตรจีวรแก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ผ้าไตรจีวรของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขเพื่อความเจริญรุ่งเรืองแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย และขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ไปให้กับ บิดามารดาครูบาอาจารย์เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายจงได้มารับ อนุโมทนาบุญในการถวายผ้าไตรจีวรในครั้งนี้ เมื่อรับแล้วหากมีทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์หากมีสุขขอให้สุขยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลละนานเทอญ
สาธุ
สา ธุ อาจจะได้ถวาย ผ้าไตรจีวร พร้อมทั้งจตุปัจจัยอนุโมทนาบุญร่วมกันนะคุณโยมนะมีทั้งอังสะแล้วก็สบงด้วย ครับผม สาธุอนุโมทนา ขอให้ตั้งใจประพฤติวัด ปฏิบัติธรรมนะอยู่ในศีลในธรรม นะเพื่อเป็นที่พึ่ง ของแก่ญาติแก่โยมสืบต่อไปสาธุ สาธุ เป็นผ้าไตรมัชลินนะโยมนะสาธุ โมทนา หลวงพี่บี้ สาธุอ่ะโมทนา โมทนาบุญร่วมกันคุณโยมอ่ะต่อไปกรวดน้ำรับพรด้วยกันโยมนะ <coughs> ตั้งใจกรวดน้ำรับพรร่วมกันคุณโยม
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคะรัง
สาธุ อิทังเม ญาตินางโหตุ
เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปติ
สุขิตาโหตุ ญาตโย
อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง
ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จ
ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ
แก่บิดามารดา
สัพเพปูเรนตุสังกัปปา
ครูบาอาจารย์
จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโส
ญาติทั้งหลาย และไม่ใช่ญาติทั้งหลาย จงได้มารับ
ยะถา
ส่วนบุญส่วนกุศลนี้ทุกคนทุกท่านเทอญ
พีติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติฆายุโกภวะอภิวาทนาสีเลสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขัง พาลัง
สาธุอนุโมทนาบุญนะโยมนะสุขใดล้ำธรรมใดเลิศพรใดประเสริฐก็จงบังเกิดมีแก่ญาติโยมทุกคนทุกท่านสาธุ สาธุอิ ธรรมยตินาโหตุสุขิตาโหตุญาตโย สมบูรณ์จงสำเร็จแก่บิดามารดาของครูบาอาจารย์ทั้งหลาย สาธุสาธุ สาธุ